มิสเตอร์โนริยุกิ ทาคาคุระ ประธานกรรมการบริหารและ CEO บริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทยจำกัด ประกาศครองอันดับ 1 ยอดขายกลุ่มยานยนต์ไฟฟ้า ในตลาดรถยนต์ประเทศไทยปี 2565 ด้วยยอดขายสะสมรวม 26,660 คัน ครองส่วนแบ่งทางการตลาดในกลุ่ม xEV 30% พิสูจน์ความเชื่อมั่นของยนตรกรรม Full Hybrid eHEV ของ ฮอนด้า ที่มอบสมรรถนะอันทรงพลัง และอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ครอบคลุม 4 segment หลัก มั่นใจด้วยการรับประกันอายุการใช้งานแบตเตอรี่ไฮบริดถึง 10 ปี และรับประกันระบบไฮบริดทั้งระบบ 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง และบริการหลังการขายด้วยทีมงานที่เชี่ยวชาญและมากประสบการณ์ eHEV Expert จากเครือข่ายศูนย์บริการ ฮอนด้า ที่ได้มาตรฐานและครบวงจรครอบคลุมทั่วประเทศ